โอ้ยเหี้ย ไกลไปปะไกลไป
ไป
อ๋อนี่ใช้
แอบ ถ้าเดินธรรมดาล่ะ
โอ้โห แม่ตายแล้วอ่ะเหลือพ่ออ่ะ
เฮ้ย อะไร
อย่านะพ่ออย่านะ
ถอย
โหยาหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอเขาตีก่อน
อืม
โอเค
โอ้ย อือหือ แม่เก็บอะไรไว้อ่ะอ๋อแม่ให้มีด
เอา
ขอบคุณค่ะ โห stamina หมดว่ะ
เอ๊ะ งา
อืมหลบได้พี่
ตี โอเคจังหวะนี้
แทงแทง เออ เกือบขาดใจหวานบอกลุกช้าเกือบร้องขอชีวิตเกมนี้อ๋ออันนี้อ่านไปแล้วนี่หว่าโอเค
กว่าจะผ่านได้
โหยากจริงอ่ะ ยาหมดเลยอ่ะ first aid เหลือหนึ่งอันอ่ะจะไปรอดไหมเนี่ยด่านต่อไปอ่ะ อ้าว
เดินง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้างั้นอ่ะ
พ่อแป๊บในตำนาน
อืม ท่อแป๊บอะเออมันตีไวกว่าเดิมหน่อยนึงแต่แม่งแบบเบามากเลยอะ ขวานแตกไปแล้วค่ะเมื่อกี้เสียดายว่ะ พ่อแม่ หวานบอกงงเลย
ภาพเปลี่ยน
อุ้ย
เอ้าโจรห้อยตองแต่งทั้งนั้น
เออ ตายแล้วพ่อแม่มึง
เพื่อ
อุ้ย เสียสติไปแล้วค่ะ ตัวในหน้าปกเหรอ ตัวเมื่อกี้เหรอพี่ไม่ได้เอาใส่หน้าปกนะ ตัวสีขาวอะ